ในการทำกิจทำการทำงานอะไรต่างๆมันก็มีความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนในใจของคนใด ความสำเร็จย่อมปรากฏขึ้นในการงานนั้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงของธรรมบรรยายวันนี้กับผมคุปมรินทร์นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาถึงที่วัดป่าไทรงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งเราได้รับความเมตตาจากพระครูนิโครธธรรมาภรณ์หลวงพ่อเนกยสาทิโนเจ้าวาดวัดป่าไทรงามซึ่งวันนี้ท่านได้ความเมตตาแสดงธรรมในหัวข้อที่เป็นประโยชน์และมีความสำคัญครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่าเพียรให้ถึงที่สุดครับ กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับวันนี้ใครขอเรียน สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความเพียรนะครับให้กับคุณผู้ชม ว่าความจริงแล้วเรื่องของความเพียรเนี่ยทุกคนทราบเป็นอย่างดีว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญแต่เมื่อเราได้วิเคราะห์จำแนกออกมาแล้วก็จะเห็นได้ว่าความเพียรนั้น เรามีความเพียรทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับอยากจะขอความเมตตาจากหลวงพ่อที่ชี้แนะถึงความเหมือนและความแตกต่างระหว่างความเพียรทางโลกและทางธรรมด้วยครับ
พูดเรื่องความเพียร แต่ว่าองค์ประกอบหรือคุณธรรมที่มาเสริมนั้นนะ มันมีหลายๆอย่าง
ครับ
แต่เราจะพูดว่าความเพียร ในการที่จะทำอะไร อะไรอะไรนี่แหละ เราก็รู้ว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันมีคุณค่ามีประโยชน์กับตัวเองกับผู้อื่น กับ สังคม อย่างไร เราก็ต้องดู ว่า งานที่เราจะต้องทำนี้แหละ เราต้องใช้กำลังที่เรามีอยู่มากน้อยขนาดไหนอย่างไร การเวลาที่เป็นส่วนประกอบที่เราทำนั้นนะ ว่าเราจะพอทน กับความเหน็ดเหนื่อยความเร่าร้อนของทุกสิ่งทุกอย่างได้ไหม ถ้าเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น งานที่เราจะต้องทำเราก็ต้องเข้าใจ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เป็นงานทางโลก ชื่อนี้ก็ว่าเป็นทางโลกเกี่ยวกับธรรมไหม มันก็สืบเนื่องเกี่ยวเนื่อง เพราะใช้คำว่าความเพียร ความเพียรความพยายาม ในชื่อของ ความเพียรนั้นว่าพรากเพียร ชื่อเต็มนะ
ครับ
พรากเพียรก็สองอย่าง แยก พรากนี้คือแยก แยกอะไรแยกความรู้สึก ที่ จะท้อแท้ในการทำงานขี้เกียจอะไรเฉยชาอะไรต้องแยกต้องพรากออกตรงนี้
ครับ
เพียรคือเสริมเราจะต้องทำ และทำให้ได้ถึงที่สุด นี่คือความตั้งใจเป็นพื้นฐานในการที่เราจะทำ ทำไป ทำไป มันก็ ผ่านการผ่านเวลา การงานที่เราจะทำทั่วๆไปนั้นก็ปรากฏให้เราเห็น เราก็เหนื่อยล้าอะไรต่างๆนานาแต่ก็มองเห็นประโยชน์ เราก็ใช้ความเพียร เพียรตรงนี้เพียรให้ถึงที่สุด ถ้าเราไม่สำเร็จ เราจะไม่หยุด
อืม
ตรงนี้ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรต่างๆนานานี่เนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่จิตใจที่เราตั้งไว้ดีแล้ว
ครับ
กำลังที่เราจะต้องมีอยู่นี่เราจะต้องทำในสิ่งที่เราตั้งใจ งานอะไร อะไรถ้ามีความตั้งใจมีความมุมานะมีความภาคเพียร ในการทำจิตทำการทำงานอะไรต่างๆมันก็มีความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนในใจของคนใด ความสำเร็จย่อมปรากฏขึ้นในการงานนั้น อันนี้ เราจะพูดว่ามันรวบรัดแต่ว่าการทำงานต้องผ่านเวลาผ่าน นาทีชั่วโมงอะไรต่างๆอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องการเวลาเป็นเรื่องสนับสนุน
ครับ
แต่เรื่องจิตใจของเราเชื่อมั่นจิตใจของเราตั้งมั่น ความรู้สึกนึกคิดของเรานั้นน่ะมองงานทะลุปุโป่ง เอาความรู้สึกที่เราประกอบไปด้วยปัญญานั้นแหละเป็นหลักของความเพียร หุ้มห่องาน งานตรงนั้น เมื่อจิตใจของเรามอง จากเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด งานนั้นก็เป็นไปด้วยดีความเพียร มันก็ไม่ลดถอย ความพยายามมันก็มาเสริมมาเพิ่ม ความตั้งใจจริง มันก็ ไม่ล้มละลาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า มองเห็นความสำเร็จและมองเห็นผลที่จะได้รับในการทำงานในเรื่องนั้นๆนะ เป็นหลัก ถ้าคนมีความตั้งใจอย่างนี้เนี่ยความสำเร็จมันก็ไม่ได้เหลือวิสัย
ครับ
ไม่วันใดเวลาใด มันก็สามารถที่เห็นผลยากง่ายมันก็ค่อย ฝ่าฟันอุปสรรค ไปกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความท้อแท้ท้อถอยฉะนั้นความเพียรนี้จึงเป็นหลัก
ครับ
ทางโลก ถ้าพูดถึงทางธรรม ก็ไม่ได้ต่างกันแต่ว่าแยกออกมา ทางธรรมการบำเพ็ญภาคเพียร มุ่งมั่น ที่จะ เจริญคุณธรรม อย่างที่ว่า คุณธรรม เบื้องต้น ที่ยังไม่มีอะไรอะไรนี่นะก็รู้จักว่ามันดี มันเป็นหน้าที่ ของผู้ต้องการ บำเพ็ญภาคเพียร เข้าสู่แนวทางแห่งความสงบของคุณธรรม ต้องฝืนฝืนอะไรทั้งนั้นจริตนิสัย ที่ยังไม่เรียบร้อยเราก็ต้องปรับปรุง ให้เข้าสู่ความเรียบร้อย ตรงนี้ก็ต้องใช้ความเพียร ความพยายาม เพราะการฝ่าฟันอุปสรรคที่ฝืนจริตนิสัยของแต่ละคนแต่ละคน มันเป็นเรื่องจำเป็น
ครับ
มันเป็นเรื่องจำเป็น ดูอะไรอะไรอะไรดูคนภายนอกดูเรื่องภายนอก แล้วก็มาดูเรื่องภายในของเรานี่แหละ เรานั่งสมาธิอย่างนี้แหละใช้ความเพียรไหมใช้คุณธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง การนั่งนี้ไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่ว่าจะง่ายนะ มันยาก ต่อความอด กั้นต่ออุปสรรคต่อนิวรณ์ต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นในจิตใจ ทุกขเวทนาต่างๆมันก็ปรากฏเกิดขึ้นในธาตุขันธ์ เจ็บปวดภายนอกภายในอะไรต่างๆมันรุมเร้า
ครับ
ตรงนี้ ถ้าเราขาดความเพียรเนี่ย มันก็ล้มละลายง่ายๆมันก็ไม่ได้อะไรก็บอกว่ามันยาก
ครับ
มันไม่ได้หรอกเราสู้ไม่ได้ เพราะเหตุอันนี้แหละอธิฐานธรรม ถ้าเรามาพิจารณาในหลักของพระพุทธเจ้า ก่อนขึ้นจะนั่ง ที่จะขึ้นนั่งควงไม้มหาโพธิ์ พระองค์อธิษฐานจิต ถ้าเราขึ้นนั่ง ใน โคนต้นหรือควงไม้มหาโพธิ์ ถ้าเราไม่ได้บรรลุธรรมอันใดอันหนึ่ง แม้สรีระร่างกายจะเหือดแห้งหายไปก็ตามทีเราจะต้องไม่ลุก ท่านก็มองเห็นแล้วว่าไปนั่งที่ไหนที่ไหน มันก็ท้อแท้ท้อถอย
ครับ
เพราะเหตุนี้เมื่อท่านตั้งใจปักหมุดลงตรงนี้ ความเพียรมันก็มี ความอดกลั้นมันก็มา
อืม
ความ มั่นใจเราก็มาเพราะเรื่องอธิษฐาน จิตนี่แหละ
ครับ
มันมีคุณธรรมที่เสริมสืบต่อกันได้หลายคุณธรรม แต่โดดเด่นที่เราพูดวันนี้คือความเพียร
ครับ
ความเพียรความตั้งใจว่าเราจะต้องทำอะไร ให้ปรากฏ เกิดมีขึ้น อย่างที่เรานั่งสมาธิอย่างนี้แหละ นั่งอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ไม่ใช่ว่า เราไปนั่งที่ไหนมันก็จะเข้าถึงความสงบความเย็น ไม่ใช่ ถ้าเราไม่มีความเพียรฝ่าฝืน
ครับ
ถ้าเรามีความเพียรฝ่าฝืน ไปนั่งอยู่ที่ไหนอยู่คนเดียวเหมือนเรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้อย่างนี้ละ ความวิเวกความสงบความสงัดความเป็นธรรมชาติของป่ามันก็เป็นส่วนประกอบให้เราได้รับความ สงบภายนอก เรียกว่ากายวิเวก
ครับ
แต่เรื่องภายในนั้นนะมันเป็นเรื่องของแต่ละคนแต่ละคน
ครับ
ที่นั่งที่นั่งแล้วแต่เมื่อนั่งแล้ว หลับตา พอประมาณไม่กดไม่เกร็ง
ครับ
ปลงมือปล่อยมือวางธรรมชาติธาตุขันธ์ ก็พิจารณาเข้าไปดูจิต ก็เห็นจิต เห็นผู้รู้ ก็ยกผู้รู้นั่นแหละเป็นหลักเราจะยึดผู้รู้ เอามาผูกพันกับลมหายใจ ทำไมถึงเอามาผูกพันกับลมหายใจ พระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าอานาปานสติ เพราะลมหายใจเป็นเรื่องจำเป็นถ้าเราขาดลมหายใจเราจะอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ครับหลวงพ่อครับ
นั่นแหละ ลมหายใจนี้ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนเราทิ้งไม่ได้
ครับ
รู้ตัวไม่รู้ตัวเราก็ทิ้งไม่ได้ เพราะเหตุนี้เนี่ยจิตเนี่ยเป็นเรื่อง กลับกรอกหลอกลวงวอกแวกหวั่นไหวมันไหลไปตามอารมณ์ทางหูทางตาได้ยินอะไรก็ไปเลย
ครับ
เราไม่รู้เรื่องของจิตว่าจิตหยุดจิตอยู่ จิตสงบอย่างไร ตรงนี้ แต่ละคนแต่ละคนนี่แหละ รู้แต่ไม่รู้ มีจิตอยู่ รู้ความสงบ รู้แต่มันไม่
ครับ
มีความสงบ
หลวงพ่อครับถ้าเรามองดูแล้วเส้นทางของการหมั่นความเพียรไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรมล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ที่สุดแห่งความเพียรเมื่อเราเพียรให้ถึงที่สุดแล้วเนี่ยคำสองคำนี้ดูเหมือนว่าเป็นคำที่มีความสำคัญและอาจจะเชื่อมโยงกันด้วยนะครับ เพียรให้ถึงที่สุดและที่สุดแห่งความเพียรตรงนี้มีความสำคัญต่อกันยังไงบ้างครับ
มันก็เป็นเครื่องกระตุ้นความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาไม่ให้ล้มละลาย ความเพียรนี้จะทำอะไรนั้น มันเป็นหลัก ของการดำเนินแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้นน่ะ ให้เข้าสู่ความสำเร็จตามความต้องการ
ครับ
ถ้าสำเร็จตามความต้องการนั้น ที่สุดมันก็บอกเหมือนเราทานอาหารนั่นแหละ ทานไป ทานไปความพยายามมันก็มีอยู่นั่น
ครับ
ทานไป เรียกว่าพากเพียรในการทานอาหาร ถึงที่สุดแล้วมันจะบอกเองคือความอิ่ม
ครับ
นั่นที่สุดของทานอาหาร ไม่ต้องทานอีกแล้วไม่ต้องเชื่อใครอีกแล้ว
อืม ครับ
ที่สุดของคุณธรรมก็เหมือนกัน ถ้าเขาถึงความสงบแล้ว ก็นั่นแหละที่สุดมีไหมมีจะนั่งอยู่นี้ ทั้งวันก็ได้ ทุกขเวทนามีไหมมันไม่มีในความสงบ มันไม่มีในความวุ่นวาย จิตนิ่งจิตอยู่จิตรู้จิตเป็นอิสระไม่ตกอยู่ใต้อำนาจเป็นทาสของอารมณ์ภายนอก เพียรพยายามจนเข้าถึงจิตในจิตเราจะยิ้มอยู่คนเดียว เข้าใจอยู่คนเดียว ถ้าปรากฏเกิดขึ้นอย่างนี้คือที่สุดแห่งความเพียรมันจบแล้ว
สามารถมาใช้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมได้เลยไหมครับหลวงพ่อครับ
ทั้งสองอย่าง
ครับ
เรื่องนี้ทั้งสองอย่าง ถ้าจะทำอะไรอะไรอะไรก็เหมือนกัน ความเพียรนี่ต้องเป็นหลัก
ครับ
แต่มันไม่ได้หยุดอยู่เฉพาะความเพียรองค์ประกอบของคุณธรรมที่มาเสริม
ครับ
แต่ความเพียรนี้แหละโดดเด่น เป็นหลักในการดำเนินงาน ความตั้งใจ มีความตั้งใจความพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรต่างๆนานา ก็มารวมอยู่ความเพียรความพรากความเพียร
ครับ
ทั้งสองประโยคสองคำนี่แหละ
ครับหลวงพ่อครับการที่เราจะสร้างความเพียรให้เกิดขึ้นเราควรจะเริ่มต้น อย่างไรดีครับหรือว่าถ้าหากว่าเราเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเรามีความเพียรแล้วเนี่ยเราทราบ ถึงจุดความสำเร็จแล้วเราจะคงตรงนี้ไว้ให้ต่อเนื่องยังไงหรือว่าต้องหยุดไหมครับหรือต้องเพียรต่อไปด้วยวิธีใดบ้างครับหลวงพ่อครับ
มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล
ครับ
ถ้าผู้เริ่มต้นนี้แหละ มันจะต้องตั้งใจจริง จะทำอะไรอะไรมีความจริงใจ เพื่อให้เกิดผลสำเร็จ ผ่านการผ่านเวลาเราก็ไม่ทิ้งเหน็ดเหนื่อยอะไรอะไรเราก็ไม่ทิ้ง ใครจะว่าดีหรือไม่ดีเราก็ไม่ทิ้งเพราะเรามองเห็นประโยชน์ ความภาคเพียรที่ต่อเนื่องต่อเนื่องนั่นแหละเป็นพลัง ที่จะ ทำให้งานที่เราทำนั้นสำเร็จ ถ้างานนั้นทำไปด้วยความสำเร็จแล้วความเพียรนี้ มันก็ถึงที่สุด และถึงที่สุด เราจะทรงไว้ไหม เราจะรักษาไว้ไหมมันเป็นธรรมชาติของมันเอง ที่ทำแล้วมันมีพลังความเพียรของมันเองรู้เองเห็นเองเข้าใจเอง ว่าการงานทุกสิ่งทุกอย่างนี้แหละมันเป็นผลเกิดขึ้นจากความภาคเพียรพยายาม ตรงนี้มีทั้งปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริง ตามเป็นจริงในพลังความเพียร
ครับผมหลวงพ่อครับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญอย่างแน่นอนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ระหว่างที่เราปฏิบัติความเพียร ไม่ว่าเป็นการสร้างความเพียรกับอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับเราจะมีการตั้งรับ ตรงนี้ยังไงบ้างครับหลวงพ่อครับ
ตรงนี้แน่นอน อุปสรรคที่มันเข้ามาเรามองไม่เห็น เราไม่รู้ว่ามันจะหนักจะเบาอะไรแต่เราตั้งใจรับไว้
ครับ
รับรู้ไว้ก่อน ถ้าเรื่องอะไรผ่านเข้ามานี่แหละ เข้ามาสู่ชีวิต จะเรื่อง มาจากภายนอก เข้ามาสู่ชีวิตของเรานี่แหละ เราจะต้องรู้จัก พิจารณาด้วยปัญญารู้จัก เราจะแก้สิ่งที่มันเข้ามานั้นอย่างไรต้องใช้ปัญญา ยึดหลักหยุด หยุดคิด หยุดอยู่ หยุดดูดูปัญญา แล้วจะรู้เงื่อนว่าแก้จะแก้อย่างไรหยุดอยู่หยุดดูหยุดรู้ หยุดเห็นเราจะมองเห็นทางแก้ ถ้าเราจะแก้ด้วยปัญญา เพื่อไม่ให้เรื่องนั้นน่ะ เป็นเรื่อง ใหญ่ ถ้าเราเข้าใจแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่ มีทั้งปลงมีทั้งปล่อยมีทั้งวาง อยู่ในเรื่องนั้น
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านเข้ามานั่นแหละ เราหยุดอยู่ ตรงนี้ทุกครั้ง คำว่าหยุดเอาไปใช้ทางโลกได้ไหมทางโลกก็ต้องใช้ ก็เหมือนคนขับรถนั่นแหละคนขับรถใช้ไหม ก็ต้องใช้เหมือนกัน ถ้าขับรถไปตามทางอุปสรรคต่างๆนานาหลุมหรือทางไม่ดี ก็ต้องหยุด หยุดพิจารณาเพื่อจะบังคับรถนั้นค่อยๆไปให้พ้นอันตราย ปัญหาอันนั้นเป็นเรื่องเบรกของรถ หยุดรถ ปัญหาของชีวิตเป็นเรื่องเบรกความรู้สึกของเรา อย่าให้ขาดตรงนี้
ครับ
ถ้าขาดตรงนี้อุปสรรคเกิดขึ้นทันทีเลยอุบัติเหตุต่างๆนานาก็เป็นเรื่องเป็นราวด่าทอท้าทาย สบประมาทกันเรื่องขึ้นอย่างนี้เพราะถ้าเป็นอย่างนี้เราเข้าใจอ๋อเป็นเรื่องภายนอก เราอย่าไปยุ่ง เราปลงมัน เราปล่อยมัน เราวางมัน เดี๋ยวมันจะคิดอีกแง่หนึ่ง ไม่เกรงว่าเขาจะมองเราว่าเป็นคนไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่เอา เกียรติในทางที่จะทะเลาะวิวาทกันไม่เอา ศักดิ์ศรีในทางชั่วร้ายเราก็ไม่เอา ถ้าเข้าใจอย่างนี้ เป็นเรื่องใช้ปัญญา เข้าไปสงบปัญหา ปัญหามี ปัญญามา ปัญญามาปัญหามันหมด แก้ด้วยการชนะจิตใจของตัวเอง ไม่ปล่อยไปตามอารมณ์เรื่องราวต่างๆอย่างนี้แหละ เราจะเป็นคนหนักแน่นมีเหตุมีผลความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้หลักความเป็นผู้ใหญ่หลักอะไรหลักคุณธรรมหลักความอดกลั้นหลักความภาคเพียรพยายามมันมีอยู่ใน จิตใจอย่างอัตโนมัติ
ครับ
ถ้าแก้ได้วันนี้ชนะได้วันนี้ แล้วก็คิดต่อไปอีกพรุ่งนี้มันจะมีอีกนะ
ครับ
เดือนนี้มันจะมีอีกเดือนหน้ามันจะมีอีกเราคิดไป ถ้าพรุ่งนี้มันมาอ้อเพิ่งมาหรือเรารู้จักแต่เมื่อวานนี้
ครับ
รู้ก่อน ว่าเรื่องต่างๆมันจะมา แล้วเราก็ตั้งหลักไว้ก่อนถ้ามันมาแล้วไม่เป็นเรื่องธรรมดาพรุ่งนี้ก็ผ่านไปแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กน้อย ถ้าเรามองอะไรเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องเล็กน้อยเอาตัวรอด
ครับ
นั้นในทางเลือกเพื่อความรอดของ การแก้ไขปัญหา ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะไม่ได้รุนแรง จะไม่ได้เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องเป็นราว ผูกพันกันฟ้องร้องไปในโรงในศาลอะไรต่างๆนานาไม่มี แก้จบ อยู่ที่จิตใจของเรา ท่านั้นท่านยังบอกว่าชนะอื่นหมื่นแสนในแดนไตร หรือจะมีคุณค่ายิ่งใหญ่เท่าชนะใจตัวเอง
ครับ
ชนะใจตัวเองในอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายต่างๆนานานี่เป็นหลักพุทธธรรมทางศาสนา พระพุทธเจ้าก็ใช้เหมือนกัน ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วมีปัญหาแล้ว
ครับ
มีปัญหา แต่ท่านไม่รับปัญหาเพราะท่านมีปัญญา จิตใจของท่าน อยู่เหนือปัญหาเหนือโลกธรรม
ครับ
อันนี้เป็นหลัก ที่เราจะต้องมีไว้ ในการดำรงชีวิตอยู่ดำเนินชีวิตไป
ครับ เรื่องของความเพียรจากหลวงพ่ออเนกวันนี้นะครับสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือเรื่องของการที่เป็นการย้ำกับตัวเองว่าถ้าเรารักเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยความเพียรเป็นสิ่งสำคัญการทำสิ่งนั้นต้องทำซ้ำๆจนประสบความสำเร็จนะครับซึ่งหลวงพ่อเองก็ได้เมตตาบอกนะครับว่าทุกครั้งที่มีความเพียรเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือปัญหาอุปสรรคนั่นเองแต่ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาเราต้องก้าวเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่นด้วยความรักในสิ่งนั้นๆและความตั้งใจทำให้สำเร็จนั่นเองนะครับแต่ก็มีคำถามนะครับว่าถ้าเรามีความเพียรในการทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ย ขั้นที่สุดของความเพียรความสำเร็จของความเพียรที่สุดแห่งความเพียรนั้นคืออะไรไปฟังเรื่องนี้จากหลวงพ่อกันต่อนะครับ หลวงพ่อครับอย่างตัวกระผมเองหรือคุณผู้ชมทางบ้านผู้คนทั่วไปถ้าเราวันนี้เพียรจนถึงที่สุดแล้วนะครับเราจะมีวิธีสังเกตและรับรู้ด้วยตัวเองยังไงบ้างครับว่า เราพบความสำเร็จหรือว่าพบที่สุดแห่งความเพียรแล้วครับ
มันบอกเองในหน้าที่ในการงาน ไม่ใช่คนอื่นมาบอก แล้วจึงจะเชื่อไม่ใช่
ครับ
มันบอกเองในการดำเนินงานในความภาคเพียรถึงที่สุดเรื่องงานนี้ที่สุดแล้วนะงานนี้สมบูรณ์แล้วนะ ถ้าปลูกต้นไม้ก็ปลูกต้นไม้นี่มัน ใหญ่แล้วผลิดอกออกผลแล้ว เราจะได้รับผล นั่นที่สุดของการปลูกฝังพืชพันธุ์ธัญญาหารปลูกฝังคุณธรรมก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าหากว่า เรามีคุณธรรมพร้อมที่จะเป็นหลัก ในตัวเราในการทรงในการดำรงชีวิต ตื่นอยู่เฉพาะตัวรู้อยู่เห็นอยู่ เรื่องต่างๆอันนี้เรียกว่ารอบรู้รู้รอบในเรื่องต่างๆ ชื่อว่า ปัญญาเป็นประธานจุดประกาย ให้แต่ละคนแต่ละคนนั้นนะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆแล้วก็แยกแยะเรื่องนี้เนี่ยควรแก้อย่างไร นั่นเนี่ยเราก็แก้รู้จักแก้ที่สุด ก็ปัญหานั้นก็หมดไป
ครับ
เราก็ได้รับผลว่าที่สุดของ ความเพียร มันก็ผลิดอกออกผลก็ว่าใช้ว่าปัญญาได้ไหม มันก็ตั้งมั่นอยู่ในความเพียรนี่แหละความเพียรปัญญามันก็เป็นพลังในชีวิตของเราพลังแห่งคุณธรรม
ครับ หลวงพ่อครับในสังคมปัจจุบันนี้ถ้าเราคาดหวังให้ทุกคนมีความเพียรกันทุกๆคน สิ่งที่เราจะได้เห็นในความสวยงามตามหลักคุณธรรมหรือว่าสิ่งที่เป็นทั้งทางโลกหรือเป็นทางธรรม จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในสังคมเราถ้าทุกคนมีความเพียรครับ
นี่แหละสันติธรรม
ครับ
สันติชีวิตชีวิต อยู่ในความสงบก็เป็นสันติภาพกลายมาเป็นสันติสุข พบกับความเป็นอิสระไม่มีเวรไม่มีภัย